สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดูว่าถ้าเราไม่รดน้ำตั้งแต่วันศุกร์ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ ตอนเย็นช่วงเวลา 17 นาฬิกานะคะ ถ้าเราไม่รดน้ำตั้งแต่วันศุกร์มาดู ว่าต้นไม้ของเราจะมีสภาพแบบไหน ดินแข็งแล้วนะทุกคน ดินแข็งแป๊กเลย กอนี้นะคะเป็นกอที่แบบด่าง silver สวยมากแบบส้มสวยมากค่ะทุกคน ดังนั้นเราก็เลยต้องแบบใจเย็นๆ ให้เขาแบบกัดสีแบบให้เขาแบบส้มๆสวยๆนะ แบบนี้คือยังกัดสีไม่เต็มที่เราก็ยังไม่ขาย เราจะเก็บให้เขาแบบ ส้มแบบจัดๆนะทุกคนนะ เราค่อย ขายในช่วงนั้นค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ เราชำไว้นะ ใครสนใจใบนี้นะคะ เราปล่อยที่ราคา 699 รวมส่ง 699 รวมส่งนะ ส่วนใบนี้ค่ะ ใบนี้ ราคา 599 รวมส่งค่ะ ส่วนใบนี้นะคะเป็นใบเล็กๆนะ เนี่ยใบเล็กๆ ใบนี้ 399 รวมส่ง ส่วนใบนี้ 950 รวมส่งค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นกวักมรกตขาไก่ ขาไก่นะคะ อันนี้ 750 ส่วนต้นนี้เป็นกวักมรกต เลมอนค่ะ เลมอน ส่วนกลุ่มนี้นะคะ ก็เป็น กวักมรกต ขาไก่ ซึ่งเราจะยังไม่ขาย เพราะว่า ต้นนี้กลุ่มนี้นะคะมีเชื้อด่าง มีเชื้อด่าง ตอนที่คุณยายให้เรามาคุณยายลืมค่ะ ลืมว่าต้นนี้มีเชื้อด่าง มานึกได้อีกทีหนึ่งก็มาอยู่กับเราแล้วนะทุกคน ดังนั้นเราจะยังไม่ขาย เราจะลองเก็บไว้ดูนะ ว่าจะด่างสวยแค่ไหน ยังไม่ขายนะทุกคนนะ 1 2 และ 3 และ 4 เดี๋ยวรอดูต้นลูกเขาค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร กอนี้มีต้นลูกแบบเยอะมากนะทุกคน เนี่ยต้นลูกแบบอยู่รอบๆหัว โขดหัวก้านเก่านะ เยอะมากเลยค่ะ ส่วนกลุ่มนี้เมื่อสักครู่ไม่รู้ว่าเรากดวิดีโอหรือเปล่านะทุกคนนะ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลุ่มนี้เราจะรอให้เป็นแบบสีส้มแบบ silver เพราะว่ากอนี้นะคะ แม่พันธุ์เขาสวยมาก แม่พันธุ์เขาสวยมาก อันนี้คือต้นลูกเขาทุกคนดู ดูลูกเขาก็เริ่มแบบสวยแล้วนะเนี่ย